เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ว่าในพื้นที่เมืองพัทยานั้น มีบุคคลต่างด้าว ลักลอบเข้าเมืองมาประกอบอาชีพอย่างผิดกฎหมาย เกรงว่าจะเป็นการแย่งอาชีพของคนไทย และเป็นการทำลายภาพลักษณ์เมืองพัทยาทางอ้อม รวมถึงเป็นการกระทำผิดกฎหมาย เชื่อว่ามีคนไทยเป็นผู้ร่วมขบวนการ หวั่นเข้าข่ายค้ามนุษย์ โดยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบตามแหล่งสถานประกอบการบาร์เบียร์ ร้านเหล้าต่างๆ ที่มีนักท่องเที่ยวนิยมให้ความสนใจ เดินทางเข้ามาใช้บริการ จะพบผู้หญิงลักษณะคล้ายบุคคลต่างด้าว ประกอบด้วยสัญชาติลาว กัมพูชา พม่า เป็นผู้หญิงอุ้มลูกน้อย อายุประมาณไม่ถึงขวบ ไปจนถึง สี่ถึงห้า ขวบ ออกมาตระเวนขายดอกไม้และขอทาน โดยจะใช้เด็กเพื่อเรียกคะแนนความสงสาร หากไม่ให้ก็จะมีการแสดงสีหน้าท่าทางไม่พอใจ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย ที่เป็นรถเข็นและรถซาเล้งสามล้อ ซึ่งมักจะมีกลุ่มต่างด้าวแฝงตัวเข้ามาขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวเช่นกัน โดยไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมาย จนทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนไทยเกิดความคลางแคลงใจ สงสัยว่ากลุ่มคนต่างด้าวจำนวนมากนี้ ต้องมีคนไทยคอยดูแลอยู่อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยเข้มงวดตรวจสอบอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันปัญหาขบวนการค้ามนุษย์ และเพื่อเป็นการทวงคืนภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาด้วย
ไปไป ชะลอชะลอหน่อย น้อง คนไทยปะเนี่ย ใช่เปล่า ใช่ใช่คนไทยปะ ใช่ปะ ใช่เหรอ อันนี้ลูกปะ ลูกปะคนนี้ลูกปะ เป็นคนเป็นคนเวียดนามแน่เลยเราใช่ป่ะอ๋อเวียดนาม อันนี้มาทำอะไรอ่ะ ขายของ โอเค
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.